ทุกคนผมมีความฝันมาเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคืนนะครับผมก็ฝันนะครับฝันว่าผมได้ขับรถคันเก่าที่เป็นรถเก๋งผมรถ ยูทูบรุ่นแรกผมเลยนะครับ ไปกับกลุ่มเพื่อนๆนี่แหละหลายคนนะครับแล้วก็ว่าจะไปสอบ นะครับแต่ไม่รู้ว่าไปจังหวัดไหนจำไม่ได้ ทีนี้ก็ไปไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับผม อ่าถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จครับก็เดินทางต่อไปนะครับผม จนไปถึงด่านตำรวจ ตำรวจเขาก็ตรวจรถครับผู้คน นะครับแต่ในความฝันนี้มันก็พิสดารนะพิสดารออกพิสดารเลยตรวจอะไรไม่ตรวจไปตรวจน้ำมันเครื่องนะครับผม หาว่าน้ำมันเครื่องเรานี่มันมันไม่เป็นไปตามมาตรฐานว่าอย่างนั้น <laughs> ก็เลยจับนะครับผมอ่าจับแล้วก็มีโทษปรับที่ที่สูง นะครับก็ยึดรถไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าผมก็เลยอู่ที่ผมไปเนี่ยมันก็ดีอยู่นะในความฝันก็เป็นฝันว่าเป็นคนดังเพชรบูรณ์นะเจ้าของอู่นะครับผม เป็นคนดังเพชรบูรณ์แต่ความไม่ไม่ไม่ออกไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะครับทีนี้นะครับ ก็ผมก็มามาโวยวายกับเขาแล้วผมก็ว่าทำไมแบบว่ามาย้อมแมวมาอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยเออ เขาก็เลยว่าเขารู้จักกับตำรวจเขาจะเคลียร์ให้ นะครับเขาก็เลยบอกว่ามันมี ค่าที่จะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทเขาว่าอย่างงี้เขาเรียกเงินผมหนึ่งหมื่นสองพันบาทเพื่อที่จะไปเอาไปเคลียร์ นะครับซึ่งผมก็เลยแบบว่ามันเยอะเกินไปผมก็ไม่ยอมจ่ายผมว่าอย่างงี้แต่ผมก็เลยต่อราคานะครับผมขอสักแปดพันได้ไหมผมว่าอย่างงี้ เขาก็ไม่ให้ นะครับคนดังเนี่ยนะคนดังเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเออเขาก็ไม่ให้นะครับอ่าทีนี้ผมก็เลยไปคุยกับตำรวจนะครับสุดท้ายตำรวจก็ยึดรถไว้นี่แหละครับผม เออผมก็โอ้โหรีบนะครับว่าจะ ไปสอบ นะ ก็ มันความจำก็เลือนลางแล้วเหมือนก็ตื่นไปเลย นะครับผมทะเบียนรถผมก็ แปดเก้าสองศูนย์นะครับคันนั้น นะครับซึ่ง มันก็บังเอิญนะกับเลขธูปนี่ เก้าเก้าแปดไหมหรือว่าอะไรมันเลขมันแตกนะทุกคนนะ เลขมันไม่ค่อยชัดนะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับลองตีเป็นเลขดู นะครับก็เอาไปตามทั้ง นอยลาวไทยวันที่สิบเจ็ดก็ได้นะครับผมสิบเจ็ดก็ว่ากันไปสิบเจ็ดมกรา เฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะครับผมแต่ว่าเลขทูปเนี่ยผมขอลาวนะขอลาวงวดวัน วันที่ สิบสองนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองแต่ว่าคลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์แหละนะครับผม